สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง N_LING Channel นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นวานิลานะคะทุกคนแล้วก็ผงโกโก้ผงอะไรนะคะ ขอสำเนียงค่ะโคโค่โคโค่ค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะทุกคน ไหนว่าเนยเค็มนะคะทุกคน ทุกคนที่จะทำแล้วไม่รู้วัตถุดิบทุกคนมาสุ่มหาเอานะทุกคน เนี่ยวัตถุดิบเราก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ล่าสุด เอารถเข็นไปเล่นละ
ของทำบราวนี่นะคะ แต่ว่าจะได้กินหมดอยู่
เราจะไปคิดเงินนะคะโอ้ยใกล้เกิน หน้าบ้านเป็นจ้า โบจอง จ้าซื้อของไม่กี่อย่างบินยาวเหยียดเลย วันนี้เราจะมาทำบราวนี่ ค่ะเสียง แผ่วไปนิดนึงนะคะทุกคนเราจะมาทำบราวนี่นะคะทุกคน ซึ่งวัตถุดิบของเราก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมา บอกว่าเราจะทำยังไงก่อนนะคะทุกคน ซึ่งก่อนอื่นก็คือเราต้องตัดถุงอันนี้ก่อนนะคะทุกคน
ตัดถุงเลยนะคะ
อันนี้เราตัดถุงแล้วนะคะทุกคน ตัดถุงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทใส่นะคะทุกคน เทใส่ภาชนะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาให้ดูวิธีทำกันชัดๆเลยนะคะทุกคน 2นะทุกคน 3 อันนี้3ช้อนไปแล้วนะคะทุกคน 4 เดี๋ยวเราจะสรุปให้ท้ายคลิปนะคะ ว่าใช้อะไรเท่าไหร่
5ไปแล้วทุกคน นี่ทุกคนเซียนเหมือนเรียนมา เสร็จแล้วเราก็จะใช้ผงโกโก้ 60 กรัมนะคะก็จะได้อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน นี่คนแป้งนะ
เนียนเลย
กี่ช้อน
4 ช้อนนะคะ
ผงโกโก้
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะทุกคนณเวลานี้
4 ช้อน
1 2 3 4 นี่คือคนน้อยเอาเพีย ทุกคนไม่ได้เลย ทุกคนก็
ลืมเนย
เราลืมวัตถุดิบสำคัญคนนี่คือ
ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ
<laughs> อันนี้คือเนยเค็มนะคะทุกคนอยากให้สปอนเซอร์เข้าเหมือนกันนะทุกคนจะได้แบบ โฆษณาได้เนาะแบบ 100% แบบนี้
หมูย่างเท่านั้น หมูย่างกับเนยสู้เนย
อ๋อ อ่ะเราไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน
ควัดที่แปลว่า
ตักนะคะควัดที่แปลว่าตักนะคะโอ๊ย
โอ๊ย ประมาณนี้ไหม 1 ช้อน
เราจะใช้เนยเค็ม เท่าไหร่นะ150 กรัมก็คือถ้าเทียบเป็นหน่วยช้อนโต๊ะก็คือ10 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ก็คือใช้เนยเยอะมากอะ มันจะได้ความนัวมั้ง
ไม่ได้นัวหรอกอ้วนนี่แหละ 2
แป้งที่เราว่าเราจะพักไว้ก่อนแป๊บนึงนะทุกคน ใช้10 ช้อนโต๊ะ เกลือเราจะใช้1/4 ช้อนชานะคะ ก็คือแบบ นิดๆหยิบมา วัดหนักเรา เนี่ยทุกคนแบบ นี้เลยนะทุกคน
พอแล้วบอ
มึงมันก็เยอะอยู่นะ1/4 ช้อนโต๊ะไม่ช้อนชา แล้วเราก็จะเอาไปเวฟนะทุกคน เวฟสักประมาณให้มันอุ่นๆก็พอนะทุกคน กี่วิเดียอุ่นๆ อ่ะทุกคนเราจะเอาเนยกับน้ำตาลมาอุ่นนะคะ จัดไปจ้า100 องศา ประมาณ30 วินะทุกคน
มือกูสั่น
นี่ทุกคน ทุกคน มาแล้วน้องมาแล้วร้อนไหม
ไม่เลย เอาใหม่อ่ะเอาใหม่
เอาใหม่อ่ะ200 องศา 1 นาทีนะคะ แปลเมียงเป็นไทย รอนะคะรอ นี่ทุกคนเนยเริ่มละลายแล้วนะทุกคนนี่จ้าเนยเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวรอมันดีดเต้งนะทุกคนรอมันดีดเต้งนะ นี่จ้า
ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะจ้า นี่เนยละลายแล้วทุกคนเรามาดูกันนะคะทุกคน
ผสมด้วยผงโกโก้
นี่จ้า อ่ะแตวแตวแตวให้มันแหลวๆนะคะโอ้ยระวังมันพระนะเธอ
พระ เณรตุเจ้า
คนเหนือเขาจะรู้กัน ช่องเรานี่ได้หลายภาษาเลยนะทุกคนใครอยากเรียนภาษาเหนือนี่ต้องมาดูช่องเรานะทุกคนได้คำศัพท์เยอะไปเยอะเยอะมากเลย น้ำตาล200 กรัมนะทุกคน200 กรัมก็ประมาณ14อ่ะ
14 จาน
14 ช้อนโต๊ะนะทุกคน ใส่ไปจ้า1นะจ๊ะ
2 3ซึ่งเราสองคนก็ไม่เคยทำมาก่อนนะทุกคนคืออย่าว่ากันนะถ้ามันแบบสูตรมันไม่ตายตัวหรือมันไม่โอเคคือไม่เคยทำนะทุกคนอันนี้จะเป็นคลิปแรกนะทุกคน แต่ไม่น่าเป็นคลิปสุดท้ายเนาะ
ทุกคนอันนี้นะคะก็คือเราผสมแป้งแล้วก็น้ำตาลไข่ แล้วก็ เนยอุ่นนะทุกคน แล้วก็เกลือ ผงโกโก้อะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราก็จะตะล่อมตีมันเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอบนะทุกคน ทุกคนเราจะเอาใส่แม่พิมพ์แล้วนะคะแม่พิมพ์เราทาเนยเรียบร้อยนะทุกคนใส่ไปจ้าใส่ไปจ้า
ทำไมมันหยดแบบนี้
เดี๋ยวเราจะใส่แม่พิมพ์เราใส่แม่พิมพ์แบบนี้นะคะจนครบพิมพ์ของเราทุกอันทุกคนแล้วก็จะเอาเข้าตู้อบ
จะเข้าเวฟแล้วนะทุกคน ไปจ้าไปจ้า เราจะใช้อุณหภูมิที่180 องศานะทุกคน แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือ ไมโครเวฟเรามัน ดีดแล้วนั่นก็คือ เราก็ดูได้เลยนะจ๊ะ นี่ทุกคน หน้าน้องแบบ น่ากินนะทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูให้ชัดๆนะทุกคนมันร้อนมาก
มันบอกเป็นครีมอะ แต่มันก็น่ากินอยู่นะ อร่อยนะทุกคน
มันหนึบๆใช่ไหม
ใช่ มันหนึบๆทุกคน เป็นบราวนี่หนึบทุกคนแบบหนึบหนับมากเลยจ้า
ค่ะทุกคน แล้วบราวนี่หนึบหนับของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูจ้า ดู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  นี่ทุกคน โอ้โห เยิ้มๆหนึบเลยทุกคนดูนะ อร่อยทุกคน มันแบบเป็นครั้งแรกที่เลิศมากทุกคน ยังไงนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะทุกคน ใครมีเมนูเด็ด ไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน แบบดูดิดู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  ข้างบนกรอบ ข้างล่างคือหนึบหนับมาก อร่อย confirm บ๊ายบายค่ะทุกคน